สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูธรรมชาติของวัวนะครับ ธรรมชาติของวัว นะครับ ธรรมชาติ ก็ ดูนะครับวัวสามตัวเนี่ยลูกสีเดียวกันสามตัวเนี่ย นะครับสามตัวเนี่ย เขาเป็นสามแม่ลูกนะครับสามแม่ลูก นะครับ ตัวแม่คือตัวที่เขายาวเนี่ยตัวแม่ นะครับ ตัวเล็กที่สุด ตัวเล็กที่สุดนะ ตัวเล็กที่อยู่กลางๆตัวกลางเนี่ยก็เป็นลูกน้องสุดท้อง นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวโตหน่อยนะครับ ตัวโตหน่อย ก็ตัวโตเนี่ยจะอายุประมาณ เกือบ3 ขวบแล้ว3 ขวบนะครับ ตัวน้องนี่ก็ขวบกว่าๆเขาจะแยกกันมานะครับ เขาจะแยกกันมา แยกมานอนเฉพาะของเขาเลย นะครับ แยกมานอนเฉพาะของเขาเลย ก็ไม่ปะปนกับคนอื่นนะครับ วันนี้แค่นี้นะครับ แต่ถ้าตัวสุดท้ายตุกตาแม่ตัวเล็กน่ะ ยกให้ลุงพลเขาไปแล้ว